อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกช่องทางนะคะที่ติดตามกันสำหรับช่องทางของ YouTube นะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe อ่า แล้วก็แตะที่กระดิ่งด้วยนะ เวลาน้องปลาอัพคลิปก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนะคะ ได้ทันท่วงทีได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รับชมผ่านช่องทางของ Facebook นะคะ แฟนเพจอ่าสามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตามนะคะ แฟนเพจร้านเกจิมหาเวทย์ศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังกันได้นะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกช่องทางเลย ทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบพระคุณมากๆจริงๆ ชอบคลิปไหนก็แชร์คลิปนั้นได้เลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ก็ที่มาคอมเมนต์พูดคุยกันตลอดเนาะก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อีกหนึ่งรุ่นที่น้องปาต้องเอามาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งเพราะว่า เพราะว่า เยอะมากๆเลยที่พี่ๆหลากหลายท่าน request มา คือน้องปาอัดคลิปหน่อย น้องปารวยชนะจนเก้าเก้ายังมีไหมน้องปาอยากได้เนื้อนั้นเนื้อนี้ น้องปายังเหลือไหมน้องปาราคาเท่าไหร่ เยอะมากๆเลยจนน้องปาโอโอเคเดี๋ยวน้องปาไปดูให้ว่าเหลืออะไรบ้างของน้องเหลืออะไรบ้างนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยคือไปปิดมาจาก จากที่อื่นด้วยไปซื้อบวกมาตั้งแต่เพราะว่าไม่ทันตอนช่วงจองเนาะแล้วก็เป็นยอดของน้องชายบ้างเออก็เอามารวมๆกันนะคะ ก็มีอะไรกันบ้างส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวน้องปาราคาเขาปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดบางคนบอกอ้าวไหนตอนแรกบอกเท่านี้อ่ะทำไมตอนนี้เท่านี้ราคาเขาปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะตามกลไกตลาดเนาะตามความนิยมตามกระแสนะคะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ราคาจองรบกวนจองนะคะตอนเวลาเขาเปิดจองถ้าของออกมาแล้วทุกคนรอสี่ ห้า หก เจ็ดเดือนแปดเดือนสำหรับหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเงินเนี่ยไปตัดมาอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือเก็บก็คือเอาเงินน่ะไปลงอยู่ตรงนั้นน่ะมาเป็นไม่รู้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นของออกมาเขาเล่นกันตามกระแสคงจะเป็นแบบราคาที่แบบว่า ต่ำกว่านั้นคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ทีนี้มามีอะไรกันบ้าง ข้างหน้านี้น้องปาเอ่อถ้าเกิดเคยดูคลิปเก่าๆก็น่าจะเห็นแล้วเนาะน้องปาเคยเคยเอามาโชว์ดูให้ดูแล้วกล่องสีฟ้าๆเนี้ยนะคะ เป็นรายการลุ้น ตอนนี้รายการลุ้นเนี่ยน้องปาเหลืออยู่แค่นี้ เหลืออยู่แค่หกอ่ะเหลืออยู่แค่หกที่ยังไม่ได้แกะนะน้องปาไม่ค่อยแกะของนะคะ มีพี่ๆหลากหลายท่านแบบอยากได้เนื้อนั้นเนื้อนี้นู่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยน้องปาไม่มีค่ะ เพราะว่า น้องปาไม่ค่อยได้แกะของแล้วปกติเนี่ย เนื้อที่แกะแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออก แต่หลังๆมาเนี่ยคือบางทีก็มีออกบ้าง เพราะว่าความจริงมันเป็นสัญญาใจกับพี่ๆน้องๆนะคะในทีมงานว่าเออของไหนที่เราแกะแล้วเออก็จะให้เขาเป็นเหมือนน้ำจิตน้ำใจเออให้เด็กๆไปให้พี่ๆไปที่ช่วยกันทำงานในทีมงาน เพราะฉะนั้นก็เลยมีออกบ้างอะไรบ้างตั้งแต่เลทละนะคะเลทพันล้านนะคะ ก็ อันนี้ออกแล้วนะคะ ทีนี้ออกแล้วเราก็จะได้เอาเอาเงินอ่ะมันเป็นกองกองกองกลางไว้กินไว้เลี้ยง เพราะว่าในทีมนี่กินเก่งกันมากๆเลย สำหรับวันนี้จะมาแกะให้ชมเลยว่าแต่ละเนื้อเป็นยังไงอ่ะชุดกรรมการเหลืออยู่แค่ชุดเดียวนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ ยังไม่ผ่านมือชายใด <laughs> ยังไม่ผ่านมือใครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ เป็นชุดกรรมการใหญ่นะคะ น่าจะสวยอยู่หรอกเนาะนี่นะคะ ส่วนเนื้อเงินนี้ขออนุญาตไม่แกะนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เป็นเหรียญเงินลงยาฟ้าอ่า เป็นเงินลงยาฟ้าอันนี้ ยังไม่แกะนะคะ ขออนุญาตไม่แกะนะคะอ่า แล้วก็อะไรเอ่ยอ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะอันนี้กัน มารวยชนะจนนะคะ วัดแตกปลุกเสกวัดคนเยอะมากๆมากๆสุดๆเลยนะคะ คนเยอะมากเลย เลยทำให้รุ่นนี้นะคะ ประสบการณ์มากหลายทำให้รุ่นนี้นะคะ ยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันสิ อันนี้เราแกะลุ้นกันไปแล้วเนาะได้เนื้อ สองเค เนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ชมอีกทีหนึ่งก่อนก่อนที่เราจะแกะกัน นี่น้องปามีหกลุ้นที่ยังไม่ได้แกะขอแกะครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเก็บเอาไว้นะคะ เก็บเอาไว้ให้หลากหลายท่านลุ้นกัน เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านก็ชอบแบบ ลุ้นไปแกะเองก็มีนะคะ เรื่องราคาเดี๋ยวจะแจ้งใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งเนาะแต่ละรายการนะคะที่น้องปาแนะนำนะ ว่าเหลือเนื้ออะไรบ้าง อันนี้เป็นเนื้อ สองเค นะคะ สวยงามมากๆเลย เนื้อ สองเค นะคะ คมชัด หนึ่งแปดเก้า อ่า สวยงามมากๆนะคะสำหรับเนื้อ สองเค เห็นกันเนาะ อ่า ส่วนนี้ก็สีเขียวค่ะ ยังอยู่นะคะ ยังอยู่มีคนถามหลายท่านมากๆเลยสำหรับเนื้อสีเขียวอันนี้ก็ไปถามเด็กมาแล้วค่ะ เด็กยังเก็บไว้อยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้ออกจำหน่ายหรือว่ายังไม่ได้เปิดให้บูชานะคะอันนี้ก็เอามาอัดคลิปแต่ว่า ให้ให้เปิดแล้วค่ะ คือเปิดราคาแล้วค่ะ นี่เห็นไหม สวยงามลงยา อันนี้สวย ดูสิคมชัดมากๆเลย สวยงามมากๆ นี่ นะ สวยมากๆเลยค่ะ หนึ่งสองหนึ่งสาม <laughs> เลขสวยดีเนาะ สิบสองสิบสาม สวยเป็นรมซาตินนะคะ รมซาติน สวยงามมากๆ มาเรามาแกะลุ้นกันดีกว่า เดี๋ยวค่อย หรือว่าเราจะเอาอันนี้ก่อน เออ ลุ้นไว้ก่อนเนาะ รู้เลยพี่ๆหลากหลายท่านเนี่ย อยากจะได้ลุ้นกัน แต่ขอแนะนำอีกหนึ่งรายการที่ ปาว่าสวยมากๆ ไปแล้วหนึ่งชุด นี่ นี่เลย เป็นชุดกรรมการเล็กนะคะ เป็นชุดกรรมการเล็กนะคะ ซีลมาแบบนี้นะคะ สวยงาม ชุดกรรมการเล็กมีอะไรบ้าง เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาแดง เนื้อกระไหลทองลงยาน้ำเงิน และเนื้อกระไหลทองลงยาเขียว สามเนื้อนี้มา ปาแกะออกมาจากซีล ปกติเขาซีลติดกันเหมือนเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่เห็นนะ อันนี้ปาแกะออกมาค่ะ แกะออกมาแล้วนะ นี่ อันนี้เป็นกระไหลทองลงยาแดง สวยสดงดงาม ท่านไหนชอบนะคะ ลงยาแดงจัดได้เลย เรื่องราคาเดี๋ยวแจ้งไว้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่ง นี่ สวยงามมากๆ อ่ะ ให้ดู สวยนะคะ ไม่ได้คุยพื้นนะคะ อันนี้คือไม่ได้คุยพื้น สวยงามมาก รวยชนะจนเก้าเก้าค่ะ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน อีกหนึ่งรุ่นที่ยิ่งเก็บก็ยิ่งมีราคาขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน นี่นะคะ เลขเก้าหนึ่งสี่นะคะ กทกระไหลทองนะคะ นี่สวยงามมากๆเลย มีหลากหลายท่านบอกว่าของแท้หรือเปล่า ของที่ร้านเนี่ยของแท้หรือเปล่า ไม่แท้หรือก้ำกึ่งไม่มีเอามาค่ะ ของที่หมดจากร้านแล้วน้องปลาจะไม่เอาเข้ามานะคะ เพราะว่าน้องปลาเป็นสะพานบุญเป็นศูนย์จองนะคะ เกือบทุกรุ่นอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเกจิคณาจารย์ไหน รุ่นไหนนะคะ ที่มียอดมาทางร้านนะคะ ถ้าหมดจากร้านแล้วก็คือจะไม่มีการนำเข้ามาใหม่นะคะ นี่ สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นกระไหลทองลงยาแดงนะคะ เป็นอีกหนึ่งในชุดกรรมการเล็ก อ่า มีลงยาแดงแล้ว ก็มีลงยาเขียว อืม ลงยาเขียวนะคะ สวย นี่ เห็นไหม สวยงามมากๆ เจ็ดหนึ่งสี่นะคะ อันนี้เลขเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ เจ็ดหนึ่งสี่ เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้นะคะ แต่ละเนื้อแต่ละรายการอีกทีหนึ่งเนาะ ขยับหน่อย เพราะว่าพี่ๆหลากหลายท่านคือแบบ request เยอะมากอะจนน้องปาแบบอ้าวโอเค เดี๋ยวน้องปาจะอัดคลิปให้เพราะน้องปาไม่อยากตอบละ เดี๋ยวน้องปาอัดคลิปให้ทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ดูราคานะคะ ใต้คอมเมนต์แรกของคลิปได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ลงยาน้ำเงินนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับลงยาน้ำเงินปาว่าสวยอะความจริงสวยทุกเนื้อ เป็นกระไหลทองนะคะ เป็นกระไหลทอง เนื้อกะไหลทองลงยาแดง เนื้อกะไหลทองลงยาน้ำเงิน แล้วก็เนื้อกะไหลทองลงยาเขียว อืม ส่วนชุดกรรมการใหญ่เนี่ย เขาจะเป็นเนื้อที่แบบว่าเป็นหน้ากากเงิน เอ๊ะ แต่ทำไมอันนี้เขาถึงเป็นหน้ากากเงินล่ะ กะไหลทองเขามีหน้ากากเงินด้วยเหรอ <laughs> แต่ก็หน้ากากเงินหมดอะนะ หน้ากากเหมือนชุบเงินละมั้ง หรือเปล่า เนี่ย เออ น้องปาไม่ได้ดูข้อมูลตรงนี้เลยนะเนี่ย น้องปามาดูในในใบ จากใบจองอะค่ะ ใบรายการจองอะ เขาก็ไม่ได้ลงอะนะว่ามีเป็นหน้ากากหรืออะไรนะ อืม ไม่ได้ลง ไม่เป็นไรอะ อยู่ในชุดกรรมการเล็กก็ละกัน สามชุดนะ ไอ้สาม สามเนื้อนะคะ สวยงามมากๆเลย พี่ๆท่านไหนรู้ก็บอกได้นะคะ เพราะว่าบางทีข้อมูลน้องปาก็ไม่ได้แน่นพอ เนื่องจากว่า โอ้โห รับงานเยอะมาก เยอะมากจริงๆค่ะ หลวงพ่อพัฒน์นี่ให้ไล่ในร้านเนี่ย มีเป็นร้อยกว่ารุ่นแล้วตอนนี้ น้องปาจำไม่หมดหรอกค่ะ จำไม่หมดจริงๆค่ะ จำไม่หมดจริงๆ เหมือนหลวงปู่แสนไม่มีผิดเลยค่ะ หลวงปู่แสนในร้านน้องปามีสองร้อยกว่ารุ่นนะคะ น้องปาจำไม่หมดค่ะ ว่าแต่ละรายการแต่ละเนื้อแต่ละโอ้โหเป็นยังไง มีละพี่ๆหลากหลายท่านก็จะบอกประมาณว่า ถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย ว่าเหลืออะไรบ้างในร้านอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหตายเลย ถ่ายทั้งปีก็ยังไม่หมด <laughs> เยอะมาก เดี๋ยวไว้วัน ถ้ามีโอกาสจริงๆนะคะ ถ้ามีโอกาสน้องปาช่วงกำลังเก็บสต็อกของอยู่ ถ้ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวจะอัดคลิปนะคะ ให้ดูใน ใน ในห้องพระ ห้องสต็อก ชั้นพระ ให้ดูว่าเยอะมากจริงๆ เยอะมากๆจริงๆค่ะ ตอนนี้หลวงพ่อพัฒน์ไม่มีชั้นแล้วค่ะ ที่จะวาง นี่ จะย้ายบ้านเนี่ยย้ายไม่ได้สักทีนึงค่ะ นี่เลย สวยงามมากๆนะคะ อ่ะ น้ำเงิน น้ำเงินเลข แปดเจ็ดสองค่ะ มองเห็นไหม นี่ แปดเจ็ดสองนะคะ นี่ อ่ะ แปดเจ็ดสอง นี่ วันนี้น้องปลาเพิ่งล้างเล็บ <laughs> เพิ่งล้างเล็บนะคะ เล็บแบบถลอกปอกเปิกมากเลยไม่ค่อยมีเวลา อ่ะ มา เรามาแกะอันนี้ดีไหม กรรมการใหญ่ นี่ กรรมการใหญ่นะ แกะเลย ขออนุญาตเป็นเนื้อเงินที่ไม่แกะแล้วนะคะ เนื้อเงินเป็นเงินลงยาฟ้าอยากให้ลูกค้าไปนี่เอง เนื้อกรรมการใหญ่ เดี๋ยวน้องปลาจะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไอ้นี่ จะ จะ จะแบ่ง แบ่ง แบ่ง ไม่ได้ออกทั้งแบบทั้งเซต อืม จะแบ่งนะคะ แบ่งนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งราคาของแต่ละเนื้อให้นะคะ มา เราแกะแล้ว โห ไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย อืม แต่แดนแดน ไม่ปกติไม่ค่อยแกะของนะ เอาแล้วเขาเปิดยังไงนะนี่ อ๋อ อยู่ข้างหน้า แม่ แม่ค้า ดูสิ ก็รักษา กล่องหน่อย แกะไม่ได้ เยินแล้วเนี่ย โอ้โห แน่นอะไรปานฉะนั้น อื้อหือ โอ้ แกะไม่ได้จริงๆนะ เดี๋ยวก่อน ไม่ถนัดค่ะ โอ้โห ตายตาย แน่นขนาด คิดดูอ่ะ คือแบบไว้นานมากอ่ะ ไว้จนแบบว่า อืม อ่ะ ขอแกะที่ตูดแทน <laughs> มา มีทั้งหมดสี่เนื้อ นะคะ สี่รายการ ไหนดูซิ มี มา โอ้ สวย มา สี่รายการนะคะ กล่องสีฟ้า อืม สวยงาม นี่ ถือยังไงให้หมดเนี่ย เดี๋ยวก่อน นี่เลย นี่เลย เห็นไหม อันนี้คือเนื้อกรรมการใหญ่นะคะ สวยงามมากๆ เป็นหน้ากากเงินเนาะ เนื้อกรรมการใหญ่ก็จะมีเนื้อเงินลงยาลายธงชาติหน้ากากชุบทองคำแท้ เนื้อนวะหน้ากากเงิน เนื้อสตะหน้ากากเงิน เนื้อทองทิพย์หน้ากากเงิน นี่หน้ากากเงินทั้งหมดเลย นี่ ทั้งหมดเลยเป็นหน้ากากเงินนะคะ ขอแกะหน่อย เปิดหน่อย นี่ เป็นหน้ากากชุบทองคำสวยงามมากๆเลย สวย นี่ สวยงามมากค่ะ เป็นลงยาลายธงชาตินะคะ เนื้อนี้เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาติหน้ากากชุบทองคำแท้ นี่ เลข หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ สวยงามมากๆ เลขหนึ่งศูนย์สี่นะคะ สร้างสี่ร้อยนะ อ๋อ เลขต้นอยู่นะ หนึ่งศูนย์สี่ นี่ สวยงามมากๆเลย เป็นเงินลงยาลายธงชาตินะคะ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินแน่เนาะ เงินลงยาลายธงชาตินะคะ หน้ากากทองคำ อ่า เอาวางไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อ สาม เค นี่ เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เนื้อ สาม เค นะคะ ก็ขออนุญาตไม่แกะ เป็นเนื้อ สาม เค นะคะ เคยให้เห็นแล้วเนาะ สวยงาม อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน อันนี้แน่ เนื้อนวะหน้ากากเงิน สวย เนื้อนวะหน้ากากเงินนะคะ นี่ สวยงาม เลขอะไรเอ่ย อ่ะ หนึ่งศูนย์สี่ อ๋อ แสดงว่าเขาเลขเซตเดียวกันเหรอ กรรมการ กรรมการเลขเซตเดียวกัน หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ สวยงามมากๆ นวะหน้ากากเงินนะคะ แล้วแต่ชอบเลยล่ะ จะบอกให้ ต่อไปค่ะ เป็นเนื้อสตะหน้ากากเงิน เนื้อสตะหน้ากากเงินนะคะ อันนี้เหรอ เนื้อสตะหน้ากากเงิน ทำไมมันลุ้งลุ้ง แล้วก็มีเนื้อทองทิพย์หน้ากากเงิน เอาแล้วอันไหนจะเป็นเนื้อทองทิพย์กับเนื้อสตะ <laughs> เราปาไม่รู้เลยเนี่ยทำไมอันนี้ ความจริงเนื้อสตะเขาก็ต้องออกแบบดูเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย ทองทิพย์ก็ดูออกเหลืองๆเหมือนกันนะ แล้วอันนี้ทำไมถึงเป็นเนื้อแบบนี้ เนี่ย อืม อันนี้นะคะ มีเงาเงาลุ้งลุ้งวิ้งวิ้งก็สวยดี เลขเดียวกันค่ะ หนึ่งศูนย์สี่ นะคะ นี่ สวยงาม อันนี้น่าจะเป็นสัตตะละมั้งเนี่ย เขาเห็นเขาตอกสอเสือเอาไว้ อ่า เดี๋ยวดูอันนี้สิ ว่าอันนี้เขาจะตอกเป็นทอทหารหรือเปล่า อ่ะ อันนี้ตอก อ่ะ อันนี้ตอกพอพาน อันนี้ตอกพอพาน อันนี้ตอกสอเสือ เนาะ อ่า อันนี้ตอกสอเสือ สัตตะ หรือ นี่ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ก็อยู่ในชุดอะ <laughs> ชุดเขามีสี่เนื้อเนี่ย แล้วปาจะ แล้วปาจะจะต้องแจ้งราคานะคะ แจ้งนี่ แต่ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะยกทั้งเซตนะ ก็แจ้งน้องปาได้ ต้องรีบแจ้งหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้ทั้งเซตนะคะ ทั้งเซตเลยนะคะ ก็จะราคาพิเศษไปนะคะ หรือว่าจะเป็นชุดกรรมการเล็กนะคะ ยกเซตสาม สามเหรียญนะคะ อ่า สามเหรียญก็ได้ค่ะ ก็จะเป็นราคาพิเศษไป ก็ติดต่อน้องปากันอีกทีหนึ่งนี่ อันนี้อยู่ในชุดกรรมการนะคะ ชุดกรรมการใหญ่ มา เดี๋ยวเราตัดคลิปดีกว่าเนาะ แล้วก็คลิปที่เป็นรายการ รายการเอออะไรนะ คลิปที่เป็นรายการของลุ้นที่เราจะมาแกะกันอะเดี๋ยวค่อยมาแกะอีกคลิปนึงดีกว่าค่ะเนาะอ่ะโอเคก็อันนี้ก็เดี๋ยวน้องปาแนะนำว่าเป็นชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เรามีนะคะยังเหลืออะไรบ้างนะคะสวยงามมากๆเลยนี่ นี่ สวยสวย สวยงามมากๆอันนี้เป็นชุดกรรมการนะคะนี่เป็นชุดกรรมการนะคะเดี๋ยวจะแยกแล้วหรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ทั้งเซตทั้งชุดรีบติดต่อน้องปาค่ะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เนาะอ่ะ ส่วน ชุดของขวัญ ก็มีแบบแยกแล้วก็หรือว่าใครอยากจะปิดแบบว่าไม่แบบเอาไปเลยทีเดียวจบนะคะแบ่งๆกับเพื่อนๆกันไปนะคะก็เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเนาะอ่าเดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะคะอ่าโอเค แล้วก็มีเนื้อเงินค่ะเงินลงยานะคะแล้วก็มีเนื้ออันนี้เป็น สามเค นะคะก็ติดต่อกันมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัดคลิปนะคะแกะ รายการของรวยชนะจนที่เป็นลุ้นเนื้อลุ้นโชคกันอีกทีหนึ่งดีกว่าอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทย์สวัสดีค่ะ